คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักเดี๋ยวทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกมแวมไพร์ของค่าย RX นั่นเองนะครับทุกคนก็ RX อีกสักรอบแล้วกันนะครับทุกคนในส่วนวันนี้เนาะตอนนี้โดยรวมก็ยังติดลบอยู่ครับทุกคนติดลบเท่าไหร่นะ1,100ป่ะ อ่ะลุยกันต่อครับทุกคน คือถ้ารอบนี้เราได้เราไม่ห้าวนะครับทุกคนอ่ะ400ไปก่อนเลย ในเทอร์โบครับเนี่ย ค่ายในตัวเทอร์โบก็น่าทำชัดกว่านี้เนาะ อันนี้ไม่เทอร์โบช้ากว่านิดนึง อันนี้ไม่เยอะนะครับผม ไม่ได้ต่อด้วย โอกาสได้ต่อคือยากมากนอกจากเป็นหน้าใหม่เนาะ ถ้าเป็นแบบหน้าเดิมๆอะไรแบบนี้เขาไม่ค่อยให้นะ เขาเปิดไม่ค่อยตรงแบบประเด็นเนี่ยเปิดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน แต่รอบสุดท้ายแล้วอุ๊ยอันนี้เยอะ เปิดตัวแพงเหอะถ้าจะขนาดนี้แล้วอะ ตัวแพงเหอะเยอะมากนะอันนี้ ถ้าตัวแพงมาสวยเลย ตัวถูกแต่ก็น่าจะเยอะป่ะ มี320โดนนะโดนนิดนึง คือถ้าเป็นตัวแพงก็คือได้อยู่เนาะสำหรับรอบนี้นะเพราะว่าเยอะอยู่ครับทุกคน 4ตัวด้วย6รอบ2ให้เพิ่มบ้างได้ปะ อันนี้น่าเพิ่มปะเฮ้ รอบนี้มีลุ้น แต่ไม่สุดถึงข้างหน้าเนาะ มีวายเชื่อมพอดีโอเคได้ต่อแน่นอน ไปกันต่อ พอตัวแพงได้ปะ ถ้าตัวแพงมาสวยเลย ถ้าตัวแพงอยู่ แต่ไม่มีต่อเนาะ โอเค360ได้อยู่ อันนี้มานิดนึง ไปนิดนึง เรียบร้อย อ่ะก็รอบนี้จะไปที่602ขึ้นมานิดนึงเนาะตอนนี้ ลุยกันต่อครับทุกคน ได้ต่อนี้ ขอหน้าเพิ่มได้ป่ะเยอะๆไม่มีเลยครับทุกคน หนึ่ง อันนี้นิดนึง นิดนึงอีกแล้ว ไม่ได้ต่อ รอบนี้หมดจะเข็มแฮะ โอ้ไวตั้งเยอะเข้านิดเดียว126เป็นตัวแพงเถอะอันนี้ก็ถือว่าพอได้นะแต่ต้องเป็นตัวแพงเอ้ยมาเพิ่มแน่นอน โอเค ไม่โดนแล้วป้าแบบนี้ขอตัวแพงได้ป่ะคูณตั้งเยอะ สวย ตัวได้ต่อด้วยครับทุกคนมาแล้วช็อตนี้ ก็เพิ่มมีได้เลิก พอสวยๆอีกช็อตหนึ่งจริงๆขอตัวแพงอีกช็อตหนึ่งรู้เรื่องเลย นี้ได้ป่ะตัวนี้ คูณทั้ง10อะครับทุกคน สวย จบ โอเคพอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ RLX ในวันนี้นะครับผมโดยที่ 1,000 คลิปนี้ได้มาที่ 1,200 นั่นเองนะครับวันนี้โดยรวม RLX ก็ได้อยู่เนาะแต่ได้หลักร้อยครับทุกคนไม่กี่ร้อยครับทุกคนประมาณ 200 ได้ป่ะได้คลิปเนี้ยเนาะ200เพราะว่าเราโดนไป2ได้มา2นะ ก็ยังดีไม่เสียครับทุกคนวันนี้ถึงจะได้แค่นี้แต่ก็โอเคแล้วครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝันดีนะครับทุกคน